ครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ เป็นไงบ้างพี่น้อง สู้ๆ นะ ทุกคนสู้ๆ นะครับ อันนี้แมคโครลอกคลองให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้วันนี้ เมื่อวานยังลอกยังไม่เสร็จนะครับ ข้างล่างครับ ตอนนี้น้ำก็พัดพา
Uv, aengx jaa hlo naaiv. Mangc huaav ndeic mangc biauv naaiv, naaiv maiv buov, maiv doic loz torngx cuotv loz. Naaiv naaiv maiv buov, maiv doic loz torngx cuotv loz.